นี่ทำต่อเนื่องกับสติแหละสตินี่สำคัญมาก ถ้าเรา เราไม่มีสติ ตัวปัญญากับสติมันหนุนกัน ปัญญากับสติถ้ามันรอบ สติรู้เท่าทันความคิด ความปรุงแต่งของกิเลสที่มันปรุงแต่ง เพราะมันปกป้องกาย เพราะตัวปัญญายังแยกให้จิต เห็นไตรลักษณ์ อย่างท่องแท้แล้วก็จิต ก็ยอมรับนะจิตยังเห็นไตรลักษณ์อยู่แต่มันยังไม่ยอมรับ มันก็ยังมีการปรุงแต่ง เป็นสังขารเพื่อสนองต่อผัสสะ กายกระทบเย็นร้อนอ่อนแข็งกายกระทบ รูปรสกลิ่นเสียง อายตนะกระทบ เกิด บางอย่างกระทบแล้วเกิดเวทนา คือผัสสะทางผิวหนังนี่ โดนกระทบแล้วจะเกิดเวทนา แต่บางอย่างกระทบแล้วไม่เกิดเวทนา ลิ้นกระทบรสก็เกิดเวทนาเกิดมันคือมันจะเกิดรส กระทบเค็มก็ก็เป็นเค็มกระทบหวานก็เป็นหวาน หูกระทบเสียง กับตากระทบรูปนี่ ตาเห็นรูป จะไม่เกิดเวทนา เสียงไม่เป็นเวทนากระทบหูก็เป็นเสียงแต่ไม่มีคำว่าเพราะไม่เพราะการเพราะไม่เพราะนี้จะเกิดจากการปรุงแต่ง มันไม่เหมือนกายกระทบผัสสะ หลบไม่ได้มันต้องต้องเป็นเวทนาต้องเป็นหนาวเป็นร้อนเป็นเจ็บ โดนไฟ ไหม้หนังก็ต้องเป็นเจ็บ แต่เวทนานี้ ถ้าพิจารณาให้รอบให้ลึกให้รอบแล้วก็ แต่ผัสสะของเวทเวทนาที่จะเกิด ผัสสะ กับคนที่ตาย มีหนังเหมือนกัน หรือกับคน หนังชาเนื้อชาเส้นประสาทมัน มีปัญหา ผัสสะกระทบมันไม่รู้สึก พวกเหล่านี้มันเป็นตัวปัญญาอย่าง พิจารณาให้เกิดความรอบรู้ในกองสังขารในกองกิเลสในกองสังขารที่ปรุงแต่งตอบรับ แล้วก็ทำให้ ปัญญามันรอบในเรื่องของการ เป็นอุปทานของจิตก็คือยึดมั่นว่ากายเป็นตัวเป็นตน สติ คือการระลึกได้ในขณะที่กระทบเหล่านี้ ในอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนในอิริยาบถที่เราทำกิจ ตัวสตินี่สำคัญนะเป็นตัว เป็นตัว พูดภาษานี่แบบเป็นตัวสอดส่อง สอดส่อง สอดส่องเพื่อ เห็นอาการที่จิตมันจะตอบออกมาสนองถ้าเราไม่ทัน สติไม่มีกำลังไม่พอนี่ก็ จะมาเห็นมัน ถ้าเราเริ่มรู้จักอาการของสติคือเครื่องระลึกได้ผู้ที่ฝึกสติได้ดีนี่ คนนั้นจะได้รับชัยชนะ สติ สติพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญสติว่าสำคัญมาก ปัญญาก็ต้องอาศัยสติเป็นเครื่องหนุนเหมือนกัน สมาธิก็ยังรองนะยังรองลงมาจากสติกับปัญญาสติ ถ้าดีสมาธิก็ดีสติดีปัญญาก็ดี ถ้าสมาธิดี เหมือนอย่างคนที่สำเร็จฌานอาราลบทอากาศบทสมาธิดี สติกับปัญญาไม่มี จึงออกมาสู่คลองอายตนะลำบากออกมาแล้วโอ้วุ่นวาย จิตมันก็เตลิดเปิดเปิงไปกับคลองอายตนะกระทบ เพราะปัญญาแก้ไม่มี ตัวสติ ก็ไม่รู้เท่าทัน ว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นภัย มีแต่อยากหนีอยากหลบ มันก็เลยติดสมาธิ แต่ถ้าปัญญามี สัมผัสเลยกระทบเลยแต่ว่ามีสติรู้คลองของจิตที่มันจะแสดงออกเป็นกิเลส แล้วตัวปัญญา คือไตรลักษณ์ เรียกเป็นอาวุธธรรมาวุธคือไตรลักษณ์ เชือดลงไปอนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าเห็น รูปที่จะเป็นอุปสรรคต่อกิเลสต่อกามราคะ ก็สติรู้เท่าทันปั๊บในขณะที่ตาเห็นหรือหูได้ยินหรือจมูกได้ได้กลิ่น กลิ่นหอมๆตาเห็นทั้งทั้งจมูก กลิ่นมันก็ออกมาด้วยทั้งตาก็เห็นด้วย มันกระทบปั๊บ มันคำนึงถึงเรื่องราคะ สตินี่จะเป็นตัวสอดรู้เท่าทัน สติรู้เท่าทันปุ๊บ ธรรมาวุธคืออาวุธประหาร ตัวกามราคะที่กำลังจะปรุงแต่งกำลังจะอ่านกินปุ๊บรู้เท่าทันปั๊บ อสุภะ คืออาวุธเดินมาเลย ตั้งขึ้นมานี่คือตัวปัญญามาตั้งละมาตั้งแก้ อันนี้อุบายการภาวนาถ้าทำแบบนี้สติสมาธิปัญญามันจะรอบ เสียงก็เหมือนกันเสียงดนตรี เสียงเพลง บางครั้งมันก็เจอเพลงที่มัน เคย ได้สัมผัสตั้งแต่ยังไม่ได้บวช เคยไปนั่งที่นู่นที่นี่ในขณะฟังเพลงเพลงนี้ดัง ในช่วง ที่เรา ยังอยู่คฤหัสถ์ เราไปอยู่บรรยากาศแบบไหนมันจะคำนึงไปเลยนะไปหาบรรยากาศที่มันเคยนั่นแหละ ได้ยินเพลงนี้เอ้าทำไมจิตมันไปหาอดีตไปถึงบรรยากาศ สติต้องรู้เท่าทันละเท่าทันว่าอ้าวมันไปมันไปตามทำนองของของดนตรี ถ้าไม่มีสตินี่มันไปเลยเตลิดเปิดเปิงอ่านไปนู่น พออ่านแล้วก็อยากจะออกไปสนุกสนานมันจะอยู่ยาก แต่สติรู้เท่าทันปุ๊บแก้เลย นั่นคือสังสารวัฏนั่นคือภพชาติ ถ้าจิตยังมีอารมณ์ยินดีไปเตลิดเปิดเปิงแบบนี้ ไม่พ้นจากทุกข์แน่ถ้ามันพ้นจากทุกข์ก็เรานั่งฟังแบบนั้นบรรยากาศแบบนั้นตั้งนานแล้วเราทำไมไม่พ้นล่ะ คนอื่นทุกวันนี้ตามร้านอาหาร เขาก็ยังฟังเพลงพวกเหล่านี้อยู่นะ เขาเคยละความยึดละความหลงเหล่านั้นได้ไหมเตลิดเปิดเปิงออกไปเล่นแบบนั้น แล้วเขาพ้นทุกข์ไหม ไม่พ้นทุกข์นี่คือเครื่องอบรม นี่เวทนาตัวนี้มันเกิดจากอะไรเสียงตัวนี้มันเพราะจริงเหรอ จิตมันคำนึงว่าเพราะเอาเพราะตรงไหนเริ่มเริ่มเริ่มเอาตัว ตัวปัญญา เห็นไหมสติรู้เท่าทันแล้วก็เริ่มเริ่มอบรมแก้แล้วก็เริ่มตัวปัญญาสอดส่องเข้าไป เออองค์ประกอบของเสียงตัวนี้มันเพราะจริงหรือเปล่าไปตั้งคำถามดูมันซิมันเพราะมันมันรู้ว่าตัวมันเพราะไหม บางคนฟังเพลงนี้บอกว่าน่ารำคาญ บางคนอย่างจิตเราตอนนี้ฟังเพลงนี้บอกว่าเพราะ ช้างม้าวัวควายมันก็มีหูเหมือนกันเอาเพลงนี้ ให้มันยินได้ยินเหมือนกันมันกินหญ้ามันก็ไม่ได้บอกว่าเพราะมันไม่เห็นจะเต้นเลย หูนั้นกับจิตดวงนั้นทำไม ไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับเสียง หูเราจิตเรา ทำไมมันยินร้ายดียินร้ายกับเสียง หูเด็กๆบางทำไมบอกหนวกหูเอ้าแค่เสียงเพราะควายมันก็ต้องอยากบอกว่าเพราะเต้อยากเต้น ถ้าเสียงมันเพราะเด็กๆก็ยังอยากเต้นเอ้าอะไรเพราะกันแน่มันเพราะอยู่ที่ไหน มันจะโยง เข้ามาหาจิตเอ้า อุปทานมันอยู่ที่จิตเอง รูปรสกลิ่นเสียงมันเป็นเพียงแค่เหยื่อ จิตเข้าไปกินรูปรสกลิ่นเสียงก็เรียกว่าติดในเหยื่อ อันนี้เรียกว่าสติปัญญา แก้ของอายตนะรูปรสกลิ่นเสียงสตินี่สำคัญมากนะ ดู หู ถ้าคนภาวนาจริงๆสติ สติมันรอบ มันจะรู้เลยว่าโอ้มันภาวนาไม่ได้อยู่ที่ทางจงกรมเลย ทางจงกรมก็เป็นการกำจัดกิเลส เป็นบริหารร่างกายให้เกิดความแข็งแรง กำจัดความขี้เกียจขี้ค้าน แล้วก็เอาจิตดุลพินิจแยกแยะกาย หรือไม่ก็เอาประเด็น ที่เราแก้แล้วยังไม่ตกเอามาแก้ ในขณะเดินจงกรมเดินตอนนั้นเราคิดอย่างนี้เราพิจารณาอย่างนี้ อารมณ์มันเกิดอย่างนี้มันเพราะอะไร เรามาเดินจงกรมโอ้เพราะมันหลง กายนี้มันเป็นตัวเป็นตนพระเจ้าว่าอย่างนี้แล้วก็เดินไปพิจารณาไปโอ้ มันจะละเอียดขึ้นในขณะเดินจงกรม จะแยกแยะเนื้อหนังเอ็นกระดูกได้ละเอียดขึ้นในขณะนั่งสมาธินั่งทับทุกข์ และจิตรู้สมาธิมันก็จะยิ่งดีขึ้น แต่หลักใหญ่ก็คือ มันภาวนาได้ทุกอิริยาบถเลย ยิ่งไปบิณฑบาต ยิ่งเจออากาศสภาวะแวดล้อมอากาศที่เปลี่ยนแปลงร้อนมักร้อนเกินหนาวเกิน มันจะปฏิบัติ แต่ก็ปฏิบัติอยู่นะ เอาผ้ามาห่มอยู่ปกตินั่นแหละ แต่ถ้าปฏิบัติเนี่ยก่อนจะห่ม ก็ต้องฝึก เอาจนมันสุดขีดซะก่อนจึงได้แก้ให้มันหน่อย ต้องมีปัญญารู้ว่าเออขนาดนี้พอสมควรแล้วล่ะ ถ้าหนาวกว่านี้มันสะบั้น หรือถ้าร้อนกว่านี้มันก็ทนไม่ได้ อืม ถ้าอินทรีย์แก่กล้าจริงๆเนี่ยมันจะทนได้หมดทุกสภาวะ และมันสติปัญญาก็จะรู้ด้วยว่าสภาวะขนาดไหนทนได้ขนาดไหน ร่างกายนี้มันถึงจะอยู่ไม่ได้ เอาจนกระทั่งมันเหมือนกับว่าอ่ะแก้ให้มันหน่อยมันอยู่ไม่ได้แล้วไม่งั้นรักษามันไว้หน่อย เพราะว่าสิ้นชีวิตก่อนจิตนี้ก็จะไปเกิดภพใหม่ ไม่ปรารถนารูปใหม่ร่างใหม่ ไปรูปใหม่ร่างใหม่ไม่เจอศาสนาอีก เลยรักษา เพื่อจะ อาศัยกายเพื่อ ภาวนาไม่ใช่อาศัยกายเพื่อสนองกิเลสเพื่อสนองธรรม นั้นๆก็จะรู้เหมือนกันมันจะรู้อ๋อกายเพื่อสนองธรรมคืออย่างไร กายเพื่อสนองกิเลสคืออย่างไร สติ สำคัญมาก การรู้เท่าทัน การนั่งทับทุกข์นี่ก็สำคัญจิตจะละเอียดมากเลยนะนั่ง มันจะมี ขันติต่อสภาวะทุกสภาวะที่กระทบ และมันแต่ปฏิบัติต่อกายอย่างมีปัญญาปฏิบัติต่อกายอย่างรู้ รู้เหตุ เมื่อสติปัญญามันแก้ปัญญามันแก้ลงสติรู้เท่าทันมันเห็นชัดจิตมันก็สงบ สลัดโอ้แท้จริง ไม่มีอะไรเป็นกิเลสกิเลสเกิดที่จิต เกิดที่จิตเพราะกิเลสยังหลงเพราะจิตยังหลง จิตหลง เห็นความไม่เที่ยงในสภาวะ รูปรสกลิ่นเสียง ในโลก โลกนี้คือรูปรสกลิ่นเสียงเรียกว่าของโลกสภาวะโลก ทั้งภายนอกภายในโลกภายในก็คือกายตัวเอง กายนี้คือ มันมาเกิดในโลกก็เป็นของโลก สลายไปอยู่กับโลกแต่ไม่ใช่เรา เมื่อจิตมันเข้าใจจิตมันก็สงบไม่ยึด สงบแบบนี้เป็นสมาธิที่เกิดจากปัญญาอบรมไม่ได้ฝึกไม่ได้ฝืนดูลมหายใจเข้าออก แต่มันก็เข้ามาสู่ลมนี่ไม่ยุ่งกับอะไรก็ดูลมไปเฉยๆนี่แหละ มันดูง่าย สงบง่าย อยู่ก็อยู่ สบายอยู่เงียบๆก็สบาย อยู่เงียบก็มีเงียบด้วยปัญญาไม่ใช่เงียบด้วย ความเหงา บอกว่าอยู่คนเดียวเหงาอันนั้นอันนั้นกิเลสมันพาเงียบ กิเลสมันโหยหา อยู่คนเดียวแล้วก็มีความสุขมีความสงบอยู่คนเดียวเนี่ยมันดีด้วยนะสงบมีความสุขอยู่ผู้เดียว ปัญญามันเดินนี่มันเห็นชัดแล้ว สุดท้ายก็จะอยู่ผู้เดียวในโรงอ่ะไม่มีเพื่อนหรอกจะเหงาขนาดไหนไปนอนอยู่ในนั้นไม่มีใครไปนอนเป็นเพื่อนหรอกอยู่ในโรง อ่า ความเหงามันคือกิเลส อยู่ดีๆนะ มันอยู่ผู้เดียวอยู่แบบเหงาแบบเพราะกิเลสอยู่ผู้เดียวเพราะว่ามันมีธรรมมันก็ คนละเคสนะ สังเกตเราอยู่ผู้เดียวแล้วสงบสงบแบบเหงาหรือสงบแบบปัญญาล่ะ สงบระงับพระพุทธเจ้าเห็นไหม ออกไปบวชนายชนะกับม้ากันตกะแล้วไล่นายชนะกลับ แล้วอยู่ผู้เดียวเพื่อนไม่เหงาเหรอ พอภาวนาอยู่กับปัญจวัคคีย์มันวุ่นวายไม่ไม่บรรลุพอปัญจวัคคีย์หนีอยู่ผู้เดียวสงบเอ้า กลับได้บรรลุธรรมอยู่ผู้เดียว นี่ เราก็มองดูเออเราอยู่ผู้เดียวแบบแต่เหงา ของพระพุทธเจ้าทำไมอยู่ผู้เดียวแล้วมีความสงบสุข มันต่างกันไหมเมื่อต่างกันอะไร ที่จะทำให้เราอยู่ผู้เดียวแล้วสงบสุขได้ แม้จะอยู่กับหมู่จึงหมู่คณะพอถึงเวลาฉันเสร็จก็ไปอยู่ใครอยู่มันภาวนาของใครของมัน มันสบาย ถ้ามีกิจอะไรอยากทำร่วมกันสามัคคี สังฆสามัคคีก็ทำร่วมกัน ทำร่วมกันก็เป็นธรรม ธรรมแห่งความสามัคคี ความพร้อมเพรียงในหมู่คณะ มีเหตุให้ทำก็ทำ ถ้าสติปัญญามันมีแล้วทำงานก็ ก็สงบระงับมีความสุขแล้วก็ปัญญาก็รอบ มีความละเอียด อยู่ผู้เดียวก็ ไม่เป็นอารมณ์เหงา โลกเขาอยู่ผู้เดียวมีเพราะอยู่ผู้เดียวเพราะมีกิเลส เยอะแยะเลย เขาหาความสุขไม่ได้ ไปอยู่ดูตามสื่อที่เราเห็นเอามาเป็นปัญญาได้หมดแหละ เขาก็โหยหาคู่ เยอะขึ้นเดี๋ยวนี้ มองดูโอ้คนเนี่ย มันอยู่ผู้เดียวไม่ได้ มันโดดหาคู่ พอหาคู่ได้ยาก ภาพลามกก็เริ่มออกมาเยอะขึ้น แต่เห็นแล้วจะเห็นเป็นปัญญาหรือเห็นแล้วเป็นกิเลส ถ้าเห็นแล้วเกิดเป็นปัญญาเป็นสลดสังเวช ดูเนื้อดูหนัง ที่เขาลุ่มหลงกาย โดยไม่เอากายมาทำกองกุศลเอากายไปสนองกิเลสมันก็อ่านไปทำนองนี้สนองกิเลสมองเห็นข้างหน้า จะไปสู่เบื้องต่ำนะ มองเห็น หนังเนื้อเอ็นกระดูกของตัวเองเขาก็มองไม่เห็นนับวันมันจะแก่แก่ชรา สิ่งที่รีบด่วน ไม่ใช่เขาแสวงหาคู่เพราะคู่ได้มาแล้วนับภพนับชาติมาได้แต่ทำเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆเนี่ยมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายจึง ไปสู่เบื้องต่ำมากพระพุทธเจ้าไปสู่เบื้องต่ำมาก เหมือนขนวัว ไปสู่สวรรค์เหมือนเขาวัวมันเลยเป็นจริงๆเลยมองดูโอ้เป็นจริงๆ แต่ถ้าของเราเป็นสื่อธรรมะ มันก็มีแต่ธรรมะนั่นแหละอยู่เต็มหน้าโซเชียล เราสนใจดูอะไรมันก็จะมีภาพแล้วนะเอาออกมาให้เห็น เอ ไอ มันก็สนองตอบบุคคลที่กำลังดูนั่นแหละ ชอบดูแบบไหนมันก็ออกมาให้ดูแบบนั้น คนชอบกีฬามันก็มากีฬา ชอบธรรมะมันก็มีธรรมะหมวดต่างๆออกมา ใน YouTube แต่จะมีปัญญาคัดสรรหรือเปล่ากินปลา ก็ต้องรู้จักคัดสรรอันไหนเป็นเนื้ออันไหนกินได้ อันไหนเป็นก้างอันไหนมีภัย นี่เสพอย่างมีปัญญา แต่ก็หายากดูผู้ที่เสพมีปัญญาจริงๆกิเลสมันจะไหลไปทางทางกิเลสนั่นแหละถ้ายังมีกิเลส ถ้าเป็นธรรม มันก็ไม่สนใจหรอกของพวกนี้ มันของไร้สาระ ถ้าเขาจะพ้นทุกข์เพราะการสนองแบบนี้มันก็พ้นทุกข์กันหมดโลกสิเพราะโลกทั้งหมด แม้แต่แมลงวันมันก็ยังออกลูก เต็มอยู่ในกองซากเน่ากองอุจจาระ มันยังไม่พ้นจากกาม มันก็ไม่พ้นทุกข์ ช้างม้าวัวควายสุนัข นกหนูปูปีก แม้แต่มุดอยู่ใต้ดินไม่มีตาไม่มีหูอย่างไส้เดือนมันยังคำหากันได้เสพกามกันได้ยังมีลูก ถ้ากามจะเป็นเหตุให้พ้นทุกข์สัตว์เหล่านี้ก็พ้นทุกข์กันหมดแล้วแต่พระพุทธเจ้านี่ เพิ่นหลีกหนีจาก กาม ออกจาก นางผู้จำเริญตาพระเจ้านางผู้จำเริญตา อยู่ปราสาทสามฤดูปราสาทละห้าร้อยนางเชยชมใครก็ได้ แต่มีนาง ยโสธราพิมพาเป็นมเหสีเอกนอกนั้นก็เป็นนางสนมนางกำนัล พระองค์ก็สลัดออก ทิ้ง ไม่ได้สนใจ พระองค์จึงได้ประโยชน์ใหญ่พอได้พบธรรมแล้วจึงได้ประโยชน์ต่อชาวโลกอย่างยิ่งใหญ่ถ้าพระองค์ ยังคลุกคลีอยู่กับกามไม่ออกไปบวชเป็นพระพุทธเจ้าประวัติของพระองค์ก็เหมือนกษัตริย์ในอดีตที่ผ่านมาไม่มีการจารึกไว้ ให้คนได้รู้ได้ทราบจน สองพัน กว่าปี และจะมีกล่าวขานถึงในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆนับกับนับกัน ก็จะกล่าวถึงว่า เมื่อสิบกัปที่แล้วร้อยกัปที่แล้วแสนกัปที่แล้วมีสมณะองค์หนึ่งชื่อว่าสมณะโคดม เหมือนพระเจ้ารายงาน ชื่อเสียงของท่าน เป็นที่รู้จักเป็นที่กล่าวขานยาวนานหลายกัป ถ้าพระองค์ไม่ออกไปบวชตรัสรู้เป็นผู้เจ้าจะได้มีแบบนี้ไหมไม่มีนะ แต่เราไม่ต้องการชื่อเสียงแบบนั้น ขอให้พบทางพ้นทุกข์ ดับสงบระงับได้ เป็นอันใช้ได้แล้ว เพราะเราอยู่ในระดับสาวก ไม่ใช่ผู้สั่งสมบ่มบารมียาวนานเหมือนท่าน แต่ถ้าต้องการปรารถนาบ่มบารมียาวนานเหมือนท่าน ก็มันการเวลาการไกลการเนิ่นนาน จะต้องสะสมคราบน้ำตาและกองกระดูกภพในภพชาติอีกยาวนาน จนกว่าจะถูกพุทธพยากรณ์ เมื่อเราทราบดังนั้นก็ตัดกระแส ขอให้พ้นทุกข์ พวกเหล่านี้เอามากล่อมตัวเองเป็นปัญญาทั้งนั้น เป็นปัญญาเพื่อให้อยู่ในศาสนาเพื่อให้สงบระงับ สุดท้ายจะเป็นกองกระดูกเสมอกันหมด ในโลก ที่มาดิ้นรนแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน จะเป็นคนดีคนชั่ว สุดท้ายก็คือกองกระดูกทิ้งไว้บนพื้น เราก็เหมือนกัน โอปนยิโกเราก็เหมือนกัน แล้วจะเอาประโยชน์อะไรแล้วตายเกิดตายเกิดอยู่นี่ ตายเกิดเพราะอะไร เพราะตัณหา ตัณหาเกิดเพราะอะไร เพราะหลง หลงอะไร หลงกาย กายตรงไหน กายเป็นเรา เราอยู่ตรงไหนแยกกายมา เมื่อจิตอ่านจากภายนอกแล้วก็เข้ามา มันจะตั้งกันประเด็นเข้ามาก็หดเข้ามา ดูกายต่อ แยกกายต่อ โอ้ย หนังทั้งนั้น เอ็นกันนั้น กระดูกทั้งนั้น เป็นสมมุติทั้งนั้น เป็นธาตุดินน้ำไฟลมทั้งนั้น ไม่มีเราในนี้ ว่างเปล่า จิตก็อยู่ในความสงบ อยู่กับความว่างเปล่าก็คือความสงบนั่น สุญญตารมณ์ อารมณ์แห่งความว่างเปล่า อารมณ์แห่งสุญญตา นี่คือการหลักการอบรมจิต